สวัสดีครับ ผมน้องบ้านกูเอง วันนี้เราจะมาเปิดบีฟลูกค้าให้ดูนะว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยได้รับบีฟอะไรมาถึงจะเริ่มทำงานกันได้อ่าไม่มีใครเคยเปิดเผยมาก่อนนะ หรือว่ามีวะเฮียกูไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่ากูไม่เคยเห็นแล้วกัน อ่ะผมไล่ระดับความ perfect ของ brief นะ Good Great God ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกอันสามารถเอามาทำงานได้ดีทุกอันนะ แค่ความละเอียดในเนื้อหาเนี่ยลดหลั่นแตกต่างกันไปนะ โอเค อ่ะ มาดูระดับ good ก่อน อ่ะ ระดับ good เนี่ยคือจะเป็นระดับที่ข้อมูลไม่เยอะนะ ไม่ได้มีการตี scope อะไรเรามากมาย ไม่ได้ fix เราเยอะ แต่รู้แค่ว่าคือแบรนด์อะไร กูจะขายอะไร กูจะให้มึงทำอะไร แค่นี้แค่นี้พอนะ อันนี้คืออยู่ในระดับกู๊ดแล้ว อ่ะ แบรนด์มันฝรั่งยี่ห้อหนึ่งนะก็เนี่ยก็มา เจ็ด สไลด์นะ สไลด์แรกเนี่ยก็คือบอกว่า เอ้ยเขาเป็นใครนะ แล้วก็แคมเปญอะไรนะหน้าที่สองเนี่ยก็คือเป็น tagline อ่าพวกสโลแกนหรือพวกแฮชแท็กอะไรพวกนี้เขาจะเรียกกันว่า tagline นะนั่นก็คือ ป๊อปกรอบพลิกเกมเนี่ยมันจะเป็นคำสโลแกนสั้นๆเนี่ยพลิกเกมนะมันก็หมายถึงอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้ไงว่าเกมในที่นี้คืออะไร แต่พอรูปที่เขาเอามาเป็นภาพโปรโมทเนี่ยอาจจะเห็นว่าอ๋อมีลูกบอลใช่ไหมอ่ะมันก็ get และอ๋อหมายถึงแบบว่าความกรอบของมันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้อเนี้ยพลิกเกมได้เลยนะ เป็นแคมเปญที่เชื่อม moment ระหว่างการดูกีฬาฟุตบอลกับมันฝรั่งทอดกรอบ เพื่อให้กิจกรรมของทุกคนสนุกขึ้น และมีรสชาติมากขึ้น เมื่อมี อยู่กับคุณ ไม่ว่าจะดูบอลกับแฟนกับเพื่อนกับครอบครัวก็จอยได้ทุกช่วงเวลาอ่ะจบแค่นี้นึกออกไหมคือที่จริงมีแค่หน้านี้มาให้หน้าเดียวเลยอ่ะกูทำงานได้แล้วนึกออกไหมเพราะว่าเขามีชื่อแคมเปญของเขาแล้วว่าเขาชื่อแคมเปญอะไรกับสิ่งที่ให้ทำคืออยากให้เชื่อม moment ของการดูบอลและการกินมันฝรั่งทอดกรอบเข้าด้วยกันว่าพอกินแล้วก็ดูไปด้วยเนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะมัน enjoy มากขึ้นนะแค่นี้อยู่ในหมวดกู๊ดแล้วแต่ว่าเขายังมีต่อนะต่อมาเป็นสไลด์ของ Product เนาะก็จะเป็นเขาเขียนว่า สอง รสชาตินี้เท่านั้นอ่ะก็จะทำให้เราเข้าใจงานมากขึ้นว่าอ๋อไม่ใช่ยี่ห้อนี้ที่เป็นรสไหนก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็น สองรสนี้เท่านั้นอ่ะแล้วก็เข้าใจแล้วต่อมาครับ Key Message นะ Key Message คือสิ่งที่อยากจะให้สื่อสารอย่างไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่แบบ tagline แบบอธิบายเบื้องต้นว่าเราจะให้ทำอย่างนี้นะแต่ว่าไม่ต้องมี Key Message ที่เจาะลึกว่าจะให้เราพูดเรื่องอะไรเป็น key หลักๆนั่นคืออย่างแรกคือมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยอร่อยเกินห้ามใจจนหยุดไม่อยู่อ่านะคือ tagline เนี่ยต้องเป็นคำนั้นเป๊ะๆแต่ถ้าเป็น key message เนี่ยจะเป็นอะไรที่มึงต้องสื่ออารมณ์ความรู้สึกนี้ออกไปให้ได้ส่วนเราจะไปบิดคำยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะกับ tagline ก็คือป๊อปกรอบพลิกเกมนะก็มีเขียนว่าเนี่ยรายละเอียดสินค้าเนี่ยสามารถดูได้ที่ตามลิงก์นี้อ่ะคือถ้ามึงอยากรู้ละเอียดมึงไปดูอีกลิงก์หนึ่งอ่าอะไรอย่างเงี้ยดีนะอ่ะต่อมาอยู่ในหมวด Step to Complete Campaign ก็คือแบบว่าขั้นตอนการทำงานที่ทำยังไงให้สมบูรณ์โดยไม่มีข้อผิดพลาดนะเออนั่นก็คือมี do don't อ่านอกเหนือจากบอกว่า tagline คืออะไร Key Message คืออะไรจะให้ขายอะไร ต้องบอกด้วยว่าแล้วอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้ล่ะอ่าเขาจะมีเขียนมาอ่าวิดีโอต้องสว่างและชัดเจน สามารถนำมาให้แบรนด์ repost ได้ คือเขาเขียนมาเนี่ย ถ้าเป็น influ เนี่ยก็ต้องอ่านแล้วก็เฮ้ยมาดูดีๆนะว่าเราได้ดีลเขาไหมว่าสามารถไป repost ได้นะ หรือว่าไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะถ้าคุณแบบไม่ตั้งใจอ่านบีฟดีๆอ่ะอันนี้เขาก็ได้เปรียบแล้วนึกออกไหมเออเห็นโลโก้แบรนด์และ product ชัดเจนนะมีสองรสชาติในวิดีโอ แล้วก็เห็นกิจกรรมการเชียร์บอลหรือดูบอลที่ชัดเจนนะเห็นไหมบางนี้คือบังคับเลยว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับการดูบอลนะในบีฟนี้ ถ้าแบบว่าบีฟเขาไม่ละเอียดอ่ะกูไปทำเอ่อตีวอลเลย์บอลไม่ได้ต้องเป็นบอลเท่านั้นอะไรเงี้ยถูกไหมอ่ะต่อมาคือ don't นะก็คือโลโก้สินค้าห้ามกลับด้าน ห้ามถ่ายภาพเบลอหรือไกลจนเกินไปจนเห็นไม่ชัดเจน ห้ามพูดถึงแบรนด์อื่นนอกจาก เห็นเสื้อผ้าหรือพ็อปในวิดีโอ ห้ามเป็นสีเหลืองอ่าอาจจะเป็นแบรนด์คู่แข่งอะไรอย่างงี้เออแล้วก็ห้ามพูดคำหยาบคายหรือสื่อถึงการเมืองต่างๆนะคือการ call out อะไรเงี้ยมันก็ดีใช่ไหมมันก็ถูกต้องแต่ว่าบางทีแล้วเป็นองค์กรใหญ่มีดูแลคนเยอะมีทิศทางอะไรที่เขาแบบว่ามันค่อนข้างจะนอกเหนือจากการเมืองอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะเราอย่าไปทำให้เขาต้องลำบากอะไรเพิ่มเติมอ่ะคือถ้าเราอยากจะ call out แล้ว call out ของตัวเองหรือว่าถ้าแบรนด์อยากจะ call out มันก็เป็นเรื่องของแบรนด์เขาที่อยากจะพูดเองเนี่ยนึกออกไหมแต่ไม่ใช่ว่าเราไปทำให้เขาเองแล้วเขาโดนเพราะว่าเราทำอะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมต่อมาคือไม่แต่งกายโป๊หรือล่อแหลมจนเกินไปอ่ะอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราไปทำโดยพลการอ่ะเอ้ยเขามีเขียนมาแล้วนะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ถ้ามันโป๊เกินไปหรืออะไรเกินไปเขาสามารถปรับแก้เราได้มันคือการรัดกุมของเขาแล้วก็ให้เรารัดกุมตัวเองด้วยเราก็ต้องอ่านนะแต่แกมันคือ do don't ใช่ไหมว่าแต่ในส่วนต่อมาเนี่ยมันคือ caption requirement ก็คือสิ่งที่จำเป็นต้องมีในแคปชั่นจะใส่แคปชั่นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือเหล่านี้นะอืมแล้วสุดท้ายก็เป็นหน้าปิดจบนะก็แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรขอบคุณหรืออะไรก็ว่าไปนะเนี่ยครบถ้วนนะว่าจะให้เราทำอะไรนะคือพอเราได้บีฟมาค่อนข้างเคลียร์ขนาดนี้ในหัวของอินฟลูเอนเซอร์มันก็จะคิดไปทันทีแล้วอ๋อทำนี้ทำนี้คือมันจะแคบลงทำให้เราพุ่งเป้าไปได้ง่ายว่าเราจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยไหมสิ่งที่ขาดไปนิดนึงคืออะไรมันคือ target นะด้วยความที่พอมันเป็นมันฝรั่งทอดกรอบใครก็กินได้เพราะนั้น target เขากว้างมากเขาก็เลยอาจจะไม่ได้เจาะมาให้นะว่าจะให้พูดกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าถ้าเป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กอะไรเงี้ยอ่ะเราอาจจะแบบเอาไปทางการ์ตูนไหมซึบาสะบูล็อกอินาซึมะอีเลเว่นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเป็นวัยทำงานเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะไปทางแบบนักฟุตบอลตัวจริงไหมอะไรเงี้ยเออเห็นไหมแต่เท่านี้ถือว่าเป็นบีฟที่กู๊ดแล้วนะอืมอ่ะต่อมาครับคือในระดับ great นะก็คือละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะแต่กี้มีสไลด์เจ็ดหน้าอันนี้มีสไลด์สิบเอ็ดหน้านะหน้าแรกเหมือนเดิมครับก็คือบอกนะว่าตัวเองเนี่ยแบรนด์อะไรนะหน้าต่อมาเนี่ยอ่ะอันนี้มันแล้วแต่จะจัดเรียงนะเขาเอา do don't ขึ้นก่อนเลยอยู่ที่ว่าการเรียงลำดับความสำคัญของเขาคืออะไรอันเนี้ยบอกก่อนเลยว่ากูให้ไม่ให้ทำอะไรนะเออมันก็สำคัญนะ do don't นะ dress code เนี่ยอยากให้ใส่เสื้อที่เป็นสีของแบรนด์เขาแหละก็คือดำเขียวขาวนะแล้วก็สินค้าไม่ flip ไม่กลับด้านเนี่ยเห็นไหมอะไรอะไรอย่างนี้เขียนเขียนเหมือนกันทั้งนั้นเลยเนาะเออเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเขาไม่เขียนเนี่ยแล้วเราดันไปทำภาพกลับด้านให้เขาเนี่ยแล้วในสัญญาบอกว่าแก้งานกันไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ยอมแก้ให้เขาอะไรเงี้ยกลายเป็นเขาผิดอะไรเงี้ยทั้งที่ภาพ product มันควรจะถูกต้องถูกด้านอยู่แล้วเนี่ยหรอไหมเออต่อมาคือต้องไม่เห็นตัวกล่องบรรจุภัณฑ์เห็นแต่ตัวสินค้าอ่าอันนี้คือจำเป็นเลยนะสมมุติว่า เออมันเป็นแบรนด์เกี่ยวกับโฟมล้างหน้าใช่ไหมแล้วมันมีกล่องบรรจุภัณฑ์อะแต่เขาอยากให้เห็นตัวหลอดอะตัวกล่องเนี่ยมึงเอาออกไปเลยอะไรเงี้ยต่อมาครับหากต้องมีซีนถ่ายคู่กับสินค้าอื่นต้องไม่เห็นสินค้าแบรนด์อื่นอ่านะนี่ก็เป็นการปกป้องแบรนด์ตัวเองแหละคือเขาเอาเงินมาจ้างเราแล้วใช่ไหมไม่ได้จ่ายเงินมาโฆษณาให้แบรนด์อื่นนะเว้ยนึกออกไหมเออเราเดินเดินไปเราแบบไปทำเนื้อเรื่องแบบใน shelf ร้านวัตสันสมมติแล้วเราก็ไปชี้ว่า product เขาอยู่ตรงนี้นะแต่แม่งติดโฟมล้างหน้ายี่ห้ออื่นอีกเป็นตับเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาควรจะให้เราทำอย่างนั้นไหมนึกออกไหมเอออ่ะต่อมาครับแคมเปญทีมเหมือนไอ้ตะกี้ก็คือเกิร์ลป๊อปกรอบพลิกเกมเรียกเป็นแคมเปญธีมหรือว่าจะเป็น tagline มันได้เหมือนกันนะเอออันนี้คำสนุกครับผมว่าไฟหน้าสิวต้องโฟมไฟนี่เป็นไงคืออันตะกี้มันก็รู้นะว่าขายอะไรแต่ว่าพลิกเกมยังไงเนี่ยเราต้องไปดู key message อีกทีหนึ่งว่าเขาให้พูดเรื่องเตะบอลนะอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันสื่อชัดหลายอย่างนะไฟหน้าสิวอ่าเกี่ยวกับสิวใช่ไหมและคำว่าไฟอ่ะใครใช้ชายไงผู้ชายจะไฟกันอ่ะไฟกันใช่ไหมไฟหน้าสิวต้องโฟมไฟอ่ะตรงนี้เราเขียนชื่อแบรนด์แล้วเห็นไหมต่อสู้กับสิวต้องโฟมของฉันอ่าเห็นไหมแล้วก็เป็นการเล่นคำนะให้เป็นคำติดปากได้อันนี้เขาเล่นกับคำว่าไฟและไฟอ่าเห็นไหมมันน่าสนใจตรงนี้เอ้ยตอนนี้คือคำติดปากนะแล้วก็เป็นศัพท์ผู้ชายใช้นะแล้วก็เห็นชัดว่าขายอะไรใน tagline สุดยอดเลยนะคำนี้ผมชอบมากมีเขียนต่อด้วยว่าสินค้าเนี่ยมันทำอะไรได้นะนั่นก็คือการล้างหน้าเพื่อจบปัญหาสิวต้องไม่ใช่อะไรก็ได้อ่าน้ำเปล่าสบู่โฟมพี่สาวอ่ะเห็นไหมเขาเขียนเจาะมาชัดเลยเนี่ยโฟมพี่สาวไม่ได้มันต้องเป็นโฟมผู้ชายมันก็คือชัดเจนเลยนะว่าจะขายไข่อยากจะไฟหน้าสิวต้องโฟมไฟโนหนึ่งเรื่อง no สิวอ่ะมาอีกอันหนึ่งแล้วคือแคมเปญหลังของเขามันคือไฟหน้าสิวต้องโฟมไฟแต่อีกคำหนึ่งที่แบบน่าเอามาเล่นโนหนึ่งเรื่อง no สิวอ่าคำมันเท่นึกออกไหมมันจดจำง่ายอ่ะต่อให้ไม่ใช่เป็นแคมเปญหลักของเขาแต่ว่าคำแค่นี้เราก็สามารถเอามาหยอดในเนื้อหาได้และทำให้คนรู้สึกว่าโอ้ไอ้เหี้ยถ้าเราอยากจะให้ของอันดับหนึ่งที่ไม่มีสิวเนี่ยก็ต้องโฟมยี่ห้อนี้เลย วงเล็บยอดขายอันดับหนึ่งโฟมล้างหน้าสำหรับผู้ชายอ่าเห็นไหมตอนแรกเขียนว่าไม่ใช้โฟมพี่สาวตอนนี้เขียนแล้วว่าโฟมล้างหน้าสำหรับผู้ชายครบมากนะแล้วก็อ่าตรงนี้ก็คือมีเขียนเลยว่าอยากจะให้ใส่แฮชแท็กอะไรบ้างนะอืมอ่ะในหน้าเนี้ยมีบอกแล้วว่า tagline คืออะไรแฮชแท็กอะไรบ้างอยู่ในหน้าเดียวเลยผมรู้สึกว่ามัน great นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ detail ว่ามันใช้สารอะไรใช้อะไรยังไงอะไรเงี้ยแค่บอกว่าสู้สิวได้แต่ถ้าคนที่เขาสนใจจริงๆเขาจะดูว่าแล้วทำไมถึงรักษาสิวได้มันดีกว่าอันอื่นยังไงมันต้องละเอียดกว่านี้ใช่ไหมอ่ะไปดูต่ออ่าอันนี้ objective ครับวัตถุประสงค์นะมันเหมือนการเขียนรายงานเลยนะนึกออกไหมไอสิ่งที่เราทำตอนเด็กอะการเขียนรายงานว่าวัตถุประสงค์คืออะไรอันนี้มันก็คือเป็นส่งต่อให้คนที่ไปทำงานต่อเข้าใจเนี่ย objective นะก็คือสร้างการรับรู้และให้ข้อมูลสินค้าโฟมล้างหน้า ไฟสร้างการรู้ว่ามันมีสินค้านี้อยู่นะ อันนี้คือ objective เขานะ สร้างประสบการณ์กระตุ้นให้ผู้ชมเนื้อหาอยากทดลองใช้หรือซื้อสินค้าอ่าต่อมาคือส่วน a must for review ก็คือส่วนที่จำเป็นต้องคำนึงถึงว่ามันต้องมีอยู่ในคอนเทนต์นะอ่าแต่เกี้ยสิ่งที่คำนึงถึงของระดับกู๊ดเนี่ยก็คือมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับบอลเกี่ยวกับการเชียร์บอลแล้วก็กินแล้วทำให้ enjoy ขึ้นใช่ไหมแต่นี่พอเป็นโฟมล้างหน้าเนี่ยบางทีแล้วเขามีช็อตที่ต้องการที่จะให้มีอ่ะคือไอเดียเนี่ยเราเปิดกว้างให้คุณนะแต่มันมีซีนที่จำเป็นต้องมีอยู่แคมเปญ theme message นะแล้วก็ภาพซีนโชว์สินค้านะเพราะถ้าเขาไม่เขียนไว้ก่อนเนี่ย แล้วคือเราไปวางไกลๆเราไปวางข้างหลังเราไปวางแอบๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะต้องต้องโชว์เลยนึกออกไหมอ่าภาพซีนที่จดจำว่าผู้ชายเนี่ยอย่าใช้สบู่ให้คนดูเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้สบู่ล้างหน้าซึ่งก่อให้เกิดสิวนะอ่าคือพอเขาจะขายโฟมใช่ไหมเขาก็ต้องทำให้คนรู้สึกว่าโฟมเนี่ยมันดีกว่าเขาเลยอยากจะสร้างเสริมความเข้าใจให้คนรู้ว่าเฮ้ยใช้โฟมล้างหน้านะอย่าไปใช้สบู่อะไรมั่วๆนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีภาพซีนล้างหน้านะอันนี้เรื่องที่สามแล้วนะแล้วก็ภาพโชว์หน้าหลังใช้ต่อเนื่องเจ็ดวันถ้าไม่เขียนมาเจ็ดวันมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดว่าพอเราล้างปุ๊บเราหล่อเลยเราเท่เลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการโกหกผู้บริโภคได้เนอะไหมเออแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนะว่าขายที่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นห้าเรื่องที่เขา fix ว่าจำเป็นต้องมีในเนื้อเรื่องนะต่อมาครับ photo guideline พอมีคำว่า guideline เนี่ยก็คือเป็นแนวทางนะแต่ว่าไม่ได้บังคับว่าจำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาออกแบบ system มาให้ก่อนว่าถ้าเป็นแบบนี้ดีนะอะไรเงี้ยอ่าถ้าเกิดเราไปเรียงมั่วกูหล่อก่อนแล้วกูค่อยไปซื้อสินค้าแล้วกูค่อยไปล้างหน้าจริงแล้วกูค่อยเห็นผิวสัมผัสทั้งๆที่มึงล้างไปแล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะเขาก็ไกด์มาให้ว่าเราควรจะทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งดีนะภาพที่จะต้องมีหากมีมากกว่าสี่ภาพสามารถ create เรื่องราวให้เป็นเรื่องเดียวกับรูปภาพที่จะต้องมีได้อ่านะก็คือความต้องการเขาเนี่ยต้องการแค่สี่รูปเนี้ยแต่ถ้าเราจะ develop ไอเดียใส่เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปนะอ่ะที่พูดมาทั้งหมดตะกี้มันอยู่ในช่วงของแค่ tagline แล้วก็ key message แค่นั้นเองนะอันนี้คือยังไม่เข้ารายละเอียดข้อมูลสินค้าเลยคิดดูดิอันนี้คือแค่ระดับ great นะอ่ะรายละเอียดข้อมูลสินค้านะครับพอมันเป็นเรื่องข้อมูลสินค้ามันเริ่มลง detail ว่าเพราะอะไรสิวถึงหายไปนะนั่นก็คือมีเขียนว่ากำจัดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว้าวนะแล้วก็ในสิบวินาทีนะมีเส้นเร็ววุดนะแล้วคือนอกจากใส่เนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยเขาแบบตกแต่งมาให้อ่านง่ายด้วยนะแบบสีของฟอนต์เอยขนาดของฟอนต์เอยเรียงลำดับว่าอะไรสำคัญอะไรสำคัญน้อยลงอะไรเงี้ยซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะต่อมาครับ ไฟยอดขายอันดับหนึ่งนะโฟมล้างหน้าประเภท Oil and Acne นะเป็น visual ของเขาเป็น visual ที่เขาขายคือจริงๆจำเป็นต้องใส่ไหมก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าใส่มาเราก็จะเห็นภาพในหัวชัดเจนขึ้นนะว่าตอนเขาถ่ายโชว์ product เขาถ่ายแบบนี้นะตอนเขาโชว์หน้าหล่อเนี่ยเขาทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยอืมแล้วก็อันนี้คือไฟโฟมล้างหน้าน็อกเกมสิวอยู่หมัดนะอ่ะคือมันจะมีคำสร้อยต่างๆเพิ่มเติมมากมายให้เราเอาไปเล่นได้อีกพอบอกว่าไฟหน้าสิวเนี่ยมันก็คือการต่อสู้ใช่ไหมมันก็มีคำสร้อยเด็กว่าน็อกเกมสิวอยู่หมัดอ่ะไฟกับสิวแล้วกูน็อกสิวได้อะไรเงี้ยคำแต่ละคำที่เขาโยนมาให้เนี่ยเราเอาไปเล่นต่อเติมได้สนุกสนานมากมายเลยนะอืม เนี่ยเขาจะมีเขียนมีหลอดขนาดไหนบ้างมีราคาเท่าไหร่บ้างทั้งที่ไอ้ที่เขาจะให้เราขายเนี่ยมันเป็นไซส์เดียวใช่ไหมแต่ว่าเขาก็สร้างเสริมความรู้ความเข้าใจก่อนว่าเขามีหลายอันนะหน้าสุดท้ายก็ขอบคุณนะตอนนี้เราได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมเลยในระดับ great คืออะไรมี tagline ที่แข็งแรงแล้วก็รู้ target ของตัวเองตั้งแต่ tagline แล้วนะแล้วก็ key message ของเขาเนี่ยก็ชัดเจนนะว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคือเรื่องของโฟมล้างหน้าของผู้ชายนะแต่ว่าไม่ได้ fix ไอเดียว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่า fix มาในบริบทที่ว่าจะต้องมีฉากแบบไหนบ้างเพื่อขายของเขาแต่ส่วนไอเดียเพิ่มเติมเนี่ยมึงไปคิดเอาเองพอชัดแบบนี้ว่าเกี่ยวกับเรื่อง fight ต่อสู้ผู้ชายเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อกำจัดปัญหาสิวเงี้ยสี dress code เขาเป็นสีดำใช่ไหมดำเขียวใช่ไหมเออดำเขียวขาวถ้าเป็นผมนะคิดเร็วๆผมไปนึกถึงคุณเนลฟาทูล่าเนี่ยวะแบบว่ายุคนี้ที่เขาเพิ่งกลับมาแล้วเขาแบบเป็นร่างแบบกลับมาจากนรกอะทาหน้าดำอะไรเงี้ยแล้วก็มาต่อยกับครูหน่วยรบพิเศษเก่าอะไรเงี้ยเออนะอ่ะเราก็ต่อยอดได้อย่างนั้นไงอ๋อที่ทาหน้าดำอะเพราะเป็นสิวหรือเปล่าอ่ะก็เลยกบหน้าไว้ใช่ไหมแล้วพอแบบต่อยไปต่อยมาเปื้อนเห็นเป็นสิวไม่ได้อะล้างหน้าพอล้างหน้าปุ๊บเจ็ดวันต่อมามาร่างใหม่เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ถ้าคุณยังไม่ให้คำตอบผมบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
นี่เป็นไงมันได้เลยนะนึกออกปะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะก็คือในระดับ god นะละเอียดขึ้นมาอีกขายของผู้หญิงแล้วทีนี้แบรนด์ทาโรลออนนะสำหรับผู้หญิงก็จะมี detail เยอะกว่านะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเพศที่สนใจรายละเอียด detail เยอะนะว่าใส่อะไรเข้าไปยังไงบ้างรักษาผิวฉันได้จริงหรือเปล่ารักษาร่างกายฉันได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็ชื่อรุ่นว่า ดี โอ นะอ่าอ่านแว็บแรกมาปุ๊บในหัวกูเป็นโจโจ้ก่อนเลยนะเป็น ดี โอ ฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็จะติดปัญหาที่ว่าแบรนด์เขาดูแบบอยากชูสีชมพูนะเพราะว่า brief ต่างๆเนี่ยเขาเป็นสีชมพูหมดเลยนะบางทีแล้วผู้เสพเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็เลื่อนๆผ่านดูดูไปแต่จริงแล้วอ่ะสังเกตไหมว่าทุก brief เนี่ยเขาจะเล่นเรื่องสีของแบรนด์เขานะบางทีแล้วพลังของสีอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเห็นสีปุ๊บเรารู้แล้วว่าอันนี้แบรนด์อะไรอะไรเงี้ยอ่ะทำไมอันนี้ถึงอยู่ในระดับ god อันนี้มีทั้งหมดสิบหกสไลด์สไลด์ก็เพิ่มมาจากอันตะกี้นิดหน่อยแต่ทำไมถึงอยู่ในโหมด god นะต้องบอกก่อนว่าไอ้สองอันก่อนนั้นเนี่ยที่เป็น good กับ great เนี่ยคือดีนะมันสามารถไปทำงานต่อได้แล้วแต่ว่ามันจะมีนอกเหนือจากที่เอาไปทำงานต่อได้คือพื้นฐานความเข้าใจของแบรนด์ด้วยนะแบรนด์มีที่มาที่ไปยังไงทิศทางของแบรนด์เป็นยังไงอะไรเงี้ยอ่านี่คือเขาบอกด้วยว่าแบรนด์เขามีที่มาที่ไปยังไงและมีทิศทางยังไงด้วยนะอ่านะเป็นแบรนด์เครือที่อยู่เบื้องหลังบริษัทเครื่องสำอางชั้นนำของประเทศไทยมาอย่างยาวนานเออเนี่ยมีเขียนบอกด้วยอย่างแบรนด์นี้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 และอย่างแบรนด์นี้อ่าเราเข้าใจแล้วอ๋อนี่มันถ้าเกิดเราดู product แว็บแรกพอเราไม่รู้จักใช่ไหมแล้วไปคิดเอาเองเอ้ยยี่ห้อใหม่หรือเปล่าแต่พอเราอ่านพื้นเพเขาอ๋อต่อให้เป็นแบรนด์ใหม่แต่ว่าพื้นเพเขามีหลายแบรนด์มามากก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยแล้วเป็นแบรนด์ที่รู้จักทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็พอจะเทียบ target ได้ว่าแบรนด์ต่างๆที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยเฮ้ยแม่งเป็น target mass หมดเลยนี่หว่างั้นอันเนี้ยอยู่ในเครือนี้ก็น่าจะ mass เหมือนกันไหมอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็มีเขียนต่อยว่าแบรนด์เนี่ยมีมุมมองที่มาจากไลฟ์สไตล์และกิจกรรมของสาวๆยุคใหม่อ่าที่เปิดโอกาสให้สาวๆเผยผิวในโซนต่างๆของร่างกายมากขึ้นโดยที่ ไม่ได้สนับสนุนค่านิยมความขาวอ่าแต่มาช่วยเพิ่มในความกระจ่างใสในจุดเล็กๆ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่อ่าเราอ่านถึงนี้ปุ๊บ อ๋อ เราเข้าใจแล้วว่าไอ้คำว่า white ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบทาแล้วแบบขาวนึกออกไหมแต่ว่าทุกผิวเนี่ยสามารถใช้แบรนด์นี้ได้ มันจะไม่ได้ขาวโดด มันจะไม่ได้ขาวโอโมมาแค่เฉพาะเออรักแร้คุณอะแต่ว่ามันจะดูกระจ่างใสในเนื้อผิวของคุณนี่แหละ มันจะไม่มีจุดกระดำกระด่างในเนื้อผิวแบบของคุณนี่แหละอ่าตอนนี้ก็คือเราอ่านตรงนี้ปุ๊บเราเข้าใจ product มากขึ้นใช่ไหมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกชอบแบรนด์มากขึ้นด้วย เพราะว่าพอมาพูดเรื่องความขาวความขาวเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆอินฟลูบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกอคติไปเลยก็ได้เนอะไหมแบบว่าเราต้องมาขายความขาวกันอีกแล้วเหรอในยุคไหนแล้วเนี่ยแต่พอมาอ่าน brand story ปุ๊บไม่ใช่เขาไม่ได้อะไรอย่างนั้นเนอะไหมเขาส่งเสริมให้ทุกคนมั่นใจในผิวของตัวเองนะเพราะนั้นสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปให้คนนอกเห็นแบรนด์เขาเนี่ยก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยว่าแบรนด์ต้องการจะขายใครขายอะไรนะอ่ะต่อมาปุ๊บแยก section มาเป็น Product Info นะนี่ก็ภาพ Key Visual ของสินค้านี้มาว่าเวลาเขาไปจัดองค์ประกอบขายขายยังไง หรือว่าเออพรีเซนเตอร์เขาเป็นใครอะไรเงี้ยตรงนี้ก็คือหอมเนียนใสมั่นใจสุดวงแขนอ่ะอันนี้มันก็คืออะไรมันก็คือ tagline ไงนึกออกไหมเอออันนี้คือเป็นใสกับใจใช่ไหมพอคล้องจองมันจะพูดติดปากง่ายอืมอ่ะทีนี้ปุ๊บเป็นตัว product เอออย่างอันนี้คือมี สาม กลิ่นเขาก็จะปูขึ้นมา สาม อันใช่ไหมอ่ะในโซนออกมาครับมันก็จะเป็นโซนที่ลง detail ลึกไปอีกแล้ว นอกจากว่ากลิ่นสามกลิ่นมันแตกต่างกันยังไง มีเทคโนโลยีอะไรที่ทำให้มันก่อเกิดขึ้นมาได้ อะไรพวกนี้เราจะสื่อสารออกไปหรือไม่สื่อสารออกไปให้คนดูคอนเทนต์เรารู้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเรารู้นะเออคือถ้าคนสื่อสารยังไม่รู้เลยแล้วเราจะไปเล่าให้คนอื่นรู้เรื่องได้ยังไงนะต้องละเอียดเบอร์นี้เลยนะแค่นั้นยังไม่พอนะกูว่าสารสกัดก็เยอะแล้วนะมาอีกครับระดับ god ต่อมาคือแล้วไม่ใช้สารสกัดอะไรละเอียดเบอร์นี้เลยอะระดับ god อะนึกออกปะมีบอกว่าไอการทดลองเนี้ยเขาเขียนไว้ว่าไม่ทดลองกับสัตว์ในขั้นตอนการผลิต ซึ่งอะไรเหล่านี้มันไม่ใช่แค่การบอกว่าตัวเองมีอะไรดี แต่ว่ามันคือการเข้าใจ target ของตัวเองด้วยว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาเรียกร้องเรื่องอะไรกันวะ เรียกร้องเรื่อง เอ้ย อย่าทดลองกับสัตว์นะ อย่าเอาเวชภัณฑ์สำอางไปทดลองกับสิ่งมีชีวิตอื่นนะ อะไรเงี้ยนึกออกไหมเขารู้ว่า target ตัวเองเป็นใครและอยากฟังอะไรกับเขาอ่ะ เออ นะ เจ๋งดี อืม ต่อมาครับ แล้วคุณนึกว่ามันจะจบแล้ว มีต่อระดับ god ก็คือพอมา part ตรงนี้ครับ มาเจาะทีละ product ใน สาม อันนั้นน่ะ มันแตกต่างกันที่อะไรบ้าง แยกมาอีก สาม หน้า โอ้โห อ่านตาแตกเลยทีนี้ระดับ god นะ อ่ะ มีต่ออีกผลการทดสอบว่าทำไมของเราถึงดี โอ้ god ไปหรือเปล่า มันแบบโอ้โหเนี่ย อะไรเหล่านี้มันมันดีตรงไหน มันดีตรงที่อินฟลูหลายๆคนอาจจะต้องไปทดลองเองก่อนไปอะไรเองก่อน แต่เนี้ยเขาเขียนแบบตาม paper มาให้แล้วอะว่าทดลองมาแล้วนะ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เออบางทีแล้วเราอาจจะเอามา develop ทำงานต่อได้เลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตะกี้ครับ ยังไม่เข้าสู่บีฟ โอ้ มาหน้าที่ สิบห้า ครับ เริ่มเข้าสู่บีฟสิ่งที่เขาต้องการให้ทำเนี่ยเขาต้องการให้ทำว่าระหว่างใช้ versus ไม่ใช้แตกต่างกันยังไงอ่านะ photo album on Facebook สิบถึงยี่สิบ ภาพ โดย หนึ่ง ภาพเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ช่อง ช่องหนึ่งเนี่ยใช้กับอีกช่องหนึ่งไม่ใช้อ่าซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ fix นะ แต่เขาเขาแค่ต้องการว่าฉากที่ขายของเนี่ยอยากให้แบ่งเป็นอย่างนี้ แต่เนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะยังไงแล้วแต่ธีมคือใช้ Product versus ไม่ใช้ Product แค่นี้ความมั่นใจก็ต่างกัน สาม คือทำภาพใช้สินค้า versus ไม่ใช้สินค้าข้อสองเนี่ยขยายข้อ หนึ่ง คือข้อ หนึ่ง บอกว่าให้ทำสิบภาพโดยแบ่งฝั่งซ้ายขวาใช้หรือไม่ใช้ ข้อสองเนี่ยขยายความข้อ หนึ่ง ว่าฝั่งที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ยมั่นใจแตกต่างกันนะ ข้อสามเนี่ยให้ขยายความข้อสองอีกว่าฝั่งที่ใช้เนี่ยมี inner ที่มั่นใจกับฝั่งที่ไม่ใช้เนี่ยมี inner ที่ไม่มั่นใจ เขียนรูปมาข้อเดียวก็ได้นึกออกปะ <laughs> คือแบบว่า god อะละเอียดมากนะ ตามสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันนะ เช่น การโหนรถไฟฟ้า การใช้สินค้าโหนรถไฟฟ้า ได้สุดแขน ช่องภาพที่ไม่ใช้สินค้าจะต้องหนีบแขนไม่กล้ายก หรือช่องที่ใช้สินค้าจะสามารถรดน้ำต้นไม้ ชูสายยางรดน้ำได้ไกลๆอย่างมั่นใจ แต่ฝั่งที่ไม่ใช้สินค้าจะต้องหนีบหนีบวงแขนเพราะไม่มั่นใจรดน้ำต้นไม้ไม่ได้แค่ใกล้ๆเป็นต้นค่ะอ่าเห็นไหมไม่ใช่แค่ว่าจะให้ทำอะไรแต่ยกตัวอย่างมาให้ฟังด้วย ด้านภาพที่ใช้สินค้าให้มีวางหรือถือสินค้าให้เห็นชัดเจนนะอันนี้ก็คือจำเป็นต้องมีใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ fix ว่าจะต้องถือเพราะมันสุดวงแขนใช่ไหมมันอาจจะเป็นแบบว่าวางไว้ก็ได้อะไรเงี้ยเออสามารถเลือกสินค้าแค่หนึ่งกลิ่นได้สลับกลิ่นกันได้แต่ละภาพอ่ะเขาเข้าใจแล้วว่าขายทั้งสามอันอ่ะจะเอาให้มันแบบโผล่มาเยอะทั้งสามอันเลยหรือไงอะไรเงี้ยลูกค้าเข้าใจเรา ข้อห้าเนี่ยคือให้มีหนึ่งภาพที่ถ่ายสินค้าเดี่ยวๆเห็นชัดทั้งสามกลิ่น หรือถ้าสะดวกสามารถถ่ายสินค้าที่วัตสันได้นะคะอ่านะแล้วก็พิกัดที่ขายสินค้า blah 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 นี่นะสุดท้ายครับ dress code นะก็คือชุดโทนสีชมพูเผยให้เห็นผิวใต้วงแขนได้ฮะเห็นไหมแตกต่างกันอื่น อันแรกคือไม่ได้ fix โทนสีมา แต่ว่าขอว่าไม่เอาสีคู่แข่งอ่าต่อมาครับขายโฟมล้างหน้าเขาอยากได้สีดำหรือเขียวหรือขาวอยู่ในอยู่ในโซนนี้ใช่ไหมอันนี้คืออยากได้สีชมพูที่ไม่บังวงแขนอ่าสุดท้ายคือ product knowledge อ่าก็คือความรู้ความเข้าใจใน product นี่กูยังเข้าใจไม่พออีกเหรอ แต่คิดมัน god มากแล้วนะ หอมเนียนใสมั่นใจสู่วงแขน ผลิตภัณฑ์ลดเหงื่อล้ำกลิ่นกาย ให้วงแขนเนี่ยแลดูเรียบเนียนกระจ่างใสไร้คราบขาวบาบาบาเนี่ยเออแล้วก็อุดมไปด้วยสารสกัดบาบาบาเนี่ยกรณีไม่พึงพอใจสามารถรับประกันคืนเงินภายใน สิบสี่ วัน ว้าว เนี่ยประเสริฐไปป่ะมัน god แล้วอ่ะสุดท้ายก็สไลด์ที่ สิบหก ก็คือขอบคุณนะตอนนี้คือเราเราเข้าใจแบรนด์เขามากๆเลยนะขายใครขายผู้หญิงที่เป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมแล้วก็อยากให้เออมีสองฝั่งที่ใช้และไม่ใช้ที่แตกต่างกันใช่ไหมแต่เนี้ยคือในด้านต่อยอดทางด้านไอเดียเนี่ยผมก็คิดไปแบบสนุกสนุกอะแบบว่าเฮ้ยถ้าเราไปขายแบบผู้หญิงจ๋าไม่ต้องจ้างกูก็ได้นึกออกปะแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะทำให้เป็นคอนเทนต์แบบผู้ชายที่ขายผู้หญิงนะอ่ามันก็จะแบบสดใหม่น่าสนใจมากขึ้นตอนแรกผมอ่านชื่อ product เนี่ยมันเห็นคำว่า ดี โอ ใช่ไหมกูคิดไปถึงโจโจ้แล้วแต่ ดี โอ มันใส่เสื้อสีเหลืองแล้วเขาต้องการใส่เสื้อสีชมพูอ้าวงั้นไปใครดีอะโจลูโน่ไหมอ่าอันนี้เป็นเป็นความรู้ความเข้าใจแบบพวกคนดูการ์ตูนหน่อยนะโจลูโน่พระเอกภาคห้ามันเป็นลูกดีโอแล้วมันใส่เสื้อสีชมพู อ่ะแล้วมันแบบไอ้การ์ตูนเรื่องโจโจ้เนี่ยมันมีความแบบชุดแบบไม่อิงเพศมากๆอ่ะชุดแบบว่าโหแฟชั่นจัดเลยอ่ะเอออ่ะทีนี้เรามาทำยังไงต่อดีเขามีการยกตัวอย่างมาให้ว่าเอ้ยมั่นใจสุดวงแขนเช่นเหตุการณ์การจับราวรถไฟแล้วมั่นใจแขนเอ้าเฮ้ยเรื่องในเรื่องโจโจ้ภาคห้าแม่งมีฉากในรถไฟนี่หว่าถ้าใครเคยดูนะมันจะมีฉากที่แบบไอตัวละครชื่อบูริจาราตี้อ่ะมันมาเค้นความจริงกับพระเอกในรถไฟนี่แหละว่าแบบถ้ามีเหงื่อเนี่ยแล้วเราชิมเนี่ยมันจะมีรสชาติของคนโกหกเอออันนี้มันเป็น dialogue ที่มีขึ้นในการ์ตูนอ้าวตอนนี้เราเชื่อมโยงได้แล้วสองตัวละครคุยกันในรถไฟเกี่ยวกับเหงื่อแต่แทนที่จะเป็นเหงื่อบนหน้าเป็นเหงื่อตรงจักรแล้แทนถ้าเกิดมันมาชิมจักรแล้เราเนี่ยมันจะรู้ว่าเราโกหกว่ากลิ่นเปรี้ยวหรือความเหม็นนี่มาจากของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทาน มึงชิมได้กูไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะมันร้อยเรียงไปได้โดยรวดเร็วจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาหยอกมาให้เราระหว่างทางด้วย brief ที่ god แบบนี้นะโอเคจบไปแล้วนะครับกับการยกตัวอย่าง brief ที่อินฟูต้องได้รับจากลูกค้านะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกได้ว่าเป็น brief ที่ดีทั้งสิ้นนะไม่ได้มีอันไหนด้อยกว่าอันไหนนะทุกอันสามารถเอาไปผลิตงานต่อได้แต่อยู่ที่ว่าความต้องการที่แตกต่างกันไปของลูกค้าเนี่ยคืออะไรเท่านั้นเองนะที่จริงแล้วมันจะมี brief ที่ต่ำกว่ากู๊ดเนี่ยมันก็จะมีนะแต่ผมเอามาวันนี้ผมเอามาแต่อันที่มันสมควรจะเป็นนะทุกอันคือเป็น brief ที่ดีและเป็น brief ที่สมควรจะสร้างขึ้นมาให้อินฟลูเอนเซอร์ไปทำงานต่อได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่เปิดใจแล้วกันเปิดใจให้ทางเชื่อมคืออันนี้มันจะเป็นเรื่องของหลังบ้านนะอันนี้เหมือนจะเป็นการเอาหลังบ้านมาโชว์ให้ดูว่าอินฟลูเอนเซอร์รับงานมาแบบนี้นะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังหรือไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถรู้เบื้องลึกเบื้องหลังได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องบอกแล้วก็ดีต่อผู้รับสารอยู่แล้วนะครับโอเคก็เป็นคลิปที่เชื่อมโยงระหว่างลูกค้ามาสู่อินฟลูและอินฟลูไปสู่คนใช้โซเชียลมีเดียแล้วกันนะครับยังไงวันนี้บ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนนะครับเหนื่อยมากกับการ <laughs> มันไม่ใช่ง่ายนะบางคนอาจจะมองว่าอินฟลูเป็นอาชีพที่ง่ายแต่ว่าไม่ได้ง่ายเลยนะครับยังไงวันนี้บ้านกูเองก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย